คุณรู้ไหมว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ใช้เวลาไป 5 ปี 10 ปีมันก็ไม่เก่งขึ้น บางคน 10 ปีแล้วยังเทรดไม่ได้เลย ผมเชื่อว่าคุณไม่อยากจะเป็นคนคนนั้น ผมเชื่อว่าคุณไม่อยากจะเป็นคนที่เสียเวลาไปขนาดนั้น ปั้นพอร์ตมานะดีไป 3 เดือนแล้วสุดท้ายมันยุบกลับมาอีกแล้วปั้นพอร์ตปั้นไปปั้นมาแล้วมันก็ยุบกลับมาอีกแล้วโตไป3ก้าวถอยหลังอีก3ก้าวมันเหมือนกับมันอยู่ที่เดิมอะใครเป็นอย่างนี้บ้างพิมพ์บอกด้วยว่าเขาเดี๋ยวโตเดี๋ยวยุบเดี๋ยวโตเดี๋ยวยุบไม่ไปไหนเลยผ่านไป3ปี5ปีก็อยู่อย่างเงี้ย ไหนใครในที่นี้ครับอยากจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ อยากจะเป็นเทรดเดอร์ที่มีผลกำไรยั่งยืนบ้างพิมพ์บอกผมหน่อยว่าเขา สิ่งนี้นะผมตกผลึกแล้วตกผลึกอีกตกผลึกแล้วตกผลึกอีกตกผลึกแล้วตกผลึกอีกนะครับอยากจะมาสรุปให้กับคุณฟัง แล้วคุณเอาไปทำตามคุณจะได้ไม่ต้องงงจะได้ไม่ต้องเสียเวลาชีวิตจะได้ไม่ต้องวนลูป คุณรู้ไหมว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ใช้เวลาไป5ปี10ปีมันก็ไม่เก่งขึ้นบางคน10ปีแล้วยังเทรดไม่ได้เลยผมเชื่อว่าคุณไม่อยากจะเป็นคนคนนั้น ผมเชื่อว่าคุณไม่อยากจะเป็นคนที่เสียเวลาไปขนาดนั้น ผมเชื่อว่าคุณทุกคนในที่นี้ครับอยากจะเป็นคนที่แค่ปีเดียวสำเร็จเลยไหนใครอยากเป็นอย่างนี้บ้าง ปีเดียวสำเร็จเลย อยากไหม ปีเดียวสำเร็จเลยนะ ไม่ต้องไปกันอีกนานแล้วนะทุกคนฟังผมนะ ผมมันเสียเวลามา8ปี9ปีแล้ว เสียเวลากับมันมานานมากนะครับ เราวนวนวนชีวิตแม่งไม่ไปไหน แต่ตอนนี้ตกผลึกแล้ว แล้วเรากำลังเข้าสู่เส้นทางที่สำเร็จรัวๆ และผมอยากจะถ่ายทอดดังนี้นะครับ ผมได้เรียนรู้มาแบบนี้ครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด 1. การ MM ครับ สิ่งสำคัญคือการ MM MM คืออะไร คือ Money Management คือการจัดการความเสี่ยง คือการบริหารความเสี่ยง คุณต้อง control ความเสี่ยงตัวเองให้ได้ และผมแนะนำจากใจครับ แนะนำจากใจเลยนะ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ Fix Loss ต่อรอบ คุณต้องเสียแต้มเท่า ต้องเล่นแต้มเท่านะครับ สมมุติคุณมี1,000 ดอลมี10,000 ดอลคุณอาจจะลอง manage ดูว่าเล่นรอบละ 5% เสียก็ต้องไม่เกิน200 ดอล เล่นไปแบบนั้น เล่นแต้มเท่า เล่นแต้มเท่า แต้มเท่าไปเรื่อยๆ ต้องคำนวณว่าจะลงกี่ล็อตและเสียเท่าไหร่ เนี่ยต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง หลายคนเสียเวลาในการเทรด ไปเยอะมากๆ ต่อให้เขามี องค์ความรู้ที่ดี ต่อให้มีระบบเทรดที่ดี แต่ถ้าเกิดเขาไม่ MM เขาจะเสียเวลามาก ต่อให้เขามี win rate ที่สูง และเขาไม่ MM เขาแพ้รอบเดียวเงินหายเกือบหมด เขาจะเสียกำลังใจและไปต่อไม่ได้ ดังนั้นสร้างต้นเหตุให้มันถูกต้องนะ ต้นเหตุที่1คือจัดการความเสี่ยง ขอร้อง ขอร้อง มันเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะสำเร็จในระยะยาวจริงๆ MM มาเป็นอันดับหนึ่ง ทุกคนพิมพ์มาสิ MM มาเป็นอันดับหนึ่ง บริหารเงินอันดับหนึ่งเลย การที่ เราเนี่ยไม่ยอม MM นะครับ ไม่ยอมที่จะจัดการความเสี่ยงแบบนี้ มันเป็นเพราะว่าเรามีความคิดหนึ่งเว้ย คือเราคิดว่ามันไม่จำเป็นหรอก เราคิดว่ารอบต่อไปเราอาจจะชนะก็ได้ เราเลยเบิ้ลล็อต เราเลยอัดจัดหนักกับมัน เราทำไปแบบนั้น ผลลัพธ์สุดท้ายมันไม่เกิดขึ้น เพราะว่ามันมีรอบที่พลาดไงมันก็เหมือนกับจะดีดีดีแล้วก็ยุบอีกแล้วใครเคยเป็นอย่างนี้บ้างว่าปั้นพอร์ตมานะดีไป3เดือนแล้วสุดท้ายมันยุบกลับมาอีกแล้วปั้นพอร์ตปั้นไปปั้นมาแล้วมันก็ยุบกลับมาอีกแล้ว โตไป3ก้าวถอยหลังอีก3ก้าวมันเหมือนกับมันอยู่ที่เดิมอะใครเป็นอย่างนี้บ้างพิมพ์บอกด้วยว่าเขาเดี๋ยวโตเดี๋ยวยุบเดี๋ยวโตเดี๋ยวยุบ ไม่ไปไหนเลยผ่านไป3ปี5ปีก็อยู่อย่างเงี้ยปัญหานี้แก้ด้วยการ MM ครับ ศิโรราบครับ แต้มเท่าคือยังไงมีคนถามนะครับแต้มเท่าก็คือว่า คุณต้อง fix ไงว่าเสียรอบละ100ดอลก็คือต้องเสียรอบละ100ดอลไปเรื่อยๆโอเคไหม จะไม่ใช่แบบว่ารอบนี้นะ stop loss โดน100ดอล รอบอื่นโดน stop loss 500ดอลอย่างเงี้ยมันก็แต้มมันไม่เท่ากันเห็นไหม มันจะแบบมัน control ความเสี่ยงไม่ได้ control รอบไม่ได้ สุดท้ายก็เดี๋ยวโตเดี๋ยวยุบเดี๋ยวโตเดี๋ยวยุบ มันจะเหมือนกับโอ้โหเสียเวลาไปเฉยๆเสียเงินเสียเวลาเสียกำลังใจเสียความหวัง ไม่ได้อะไรเลย เชื่อผม MM ดีที่สุด นี่นะไปแบบยั่งยืน ต่อไปครับสิ่งที่คุณต้องทำได้ต่อ คือต้องฝึกสิ่งนี้เลยนะชนะใจตัวเอง ชนให้ได้ตามแผนวันนี้ ต่อให้คุณมีแผนดีขนาดไหนถ้าคุณชนะใจตัวเองไม่ได้ เป็นพวกที่กดออเดอร์ไปแล้วชอบไปยุ่งกับแผนอะไปเลื่อน SL มากันทุนบ้างละมาเปลี่ยนขยับตำแหน่ง TP บ้างละเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเกิดอะไรขึ้น คือจริงๆแล้วแผนของเรามันดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน <laughs> โอเคป่ะมันดีอยู่แล้วไม่ต้องไปยุ่งกับมันเนี่ยเราเอาแต่ไปจ้องและขยับไปขยับมาสุดท้ายราคาแม่งมาชน SL กันทุนแล้วไป TP หัวร้อนอีกโอ้โห คือถ้าเกิดไม่เลื่อน SL มากันทุนน่ะมันก็ TP ไปแล้วใครเคยเป็นอย่างนี้บ้าง พิมพ์บอกได้ว่าเขา คุณต้องศิโรราบได้แล้วใครที่ไม่ศิโรราบในกฎนี้นะไม่ศิโรราบในการ MM ไม่ศิโรราบในการชนะใจตัวเองชนให้ได้ คุณไม่มีวันชนะในเกมนี้เลย บอกอย่างนี้เลยนะอันนี้พูดเลยนะ สาเหตุที่คนคนนึงเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับผ่านไป8ปี10ปีแล้วยังไม่สำเร็จ มันเป็นเพราะเขาอะทำทุกหนทาง ทำมาละทำมาเยอะทำมาทุกหนทาง แต่แค่ไม่ได้ทำสองอย่างนี้ เก็ตไหม ผมมามองตัวเองเว้ย อย่างนี้เลยอะ ผมทำทุกหนทาง ผมทำหมดอะทำหมดอะ แต่แม่งไม่ยอมทำสองอันเนี้ย <laughs> มันเลยแบบไม่ไปอ่ะมันเลยไม่โตมันเลยไม่อะไรมากมายมันก็แบบเดี๋ยวได้เดี๋ยวยุบ เป็นอย่างนั้น แต่พอมาทำได้สองสิ่งเนี่ยพอโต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 เลยครับ มันก็เป็นอย่างนี้เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเทรดเดอร์มืออาชีพที่เขาทำกันเนี่ยสองสิ่งเนี้ยสำคัญสุด MM ชนตามแผนให้ได้ชนะใจตัวเอง มีทุกข้อใช่ไหม ไม่ผิดทุกคนเป็นกันหมด แต่คนที่จะสำเร็จได้เขาต้องก้าวข้ามสองสิ่งนี้ไป คุณต้องทะยานก่อน โอเคนะ ตอนนี้ใครมีแผนการเทรดดีอยู่แล้ว ฝึกต่อไป และแค่ทำตรงนี้ชนะใจตัวเองให้ได้ อย่างที่3ครับ อย่ากลัวขาดทุน สังเกตตัวเองไหมยิ่งกลัวขาดทุนยิ่งเพี้ยน ยิ่งไม่อยากขาดทุนยิ่งแพ้ ยิ่งไม่อยากขาดทุนยิ่งเสียโอกาส ยิ่งเสียดายยิ่งเสียไปกันใหญ่หมด ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> กลัวขาดทุนส่งผลยังไงนะครับ สมมุติกดออเดอร์ไปแล้วกลัวขาดทุนทำยังไง กลัวขาดทุนเยอะแม่งเลื่อน stop loss มาใกล้ๆ เลื่อนประกันทุนสุดท้ายมันกินกันทุนก็ไม่ได้อะไร กลัวขาดทุนอีกเป็นยังไง พอมันจะลงมาใกล้ stop loss คุณเลื่อน stop loss หนีไม่อยากขาดทุนเลื่อนหนีเลื่อนหนีสุดท้ายขาดทุนมากกว่าเดิม เป็นอะไรที่ สุดท้ายมันก็ผิดหลักเรื่องการบริหารความเสี่ยงอะ ถ้าเกิดผิดเสาหลักเราผิดอะสุดท้ายมันเพี้ยนไปหมด การเทรดไม่มีอะไรเลย แก่นการเทรดมันคือแบบนี้ครับ มี3สิ่งนะ มี MM มี Win Rate มี RR MM จัดการเงินใช่ป่ะ คุณลองมาเช็คดูว่าถ้าเกิดคุณยังทำ3สิ่งนี้ไม่ได้อะสมการการชนะมันก็พังพินาศไปหมด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณไม่บริหารความเสี่ยงเนาะโอ้โห เวลาคุณชนะไปแม่ง 7-8 รอบแพ้รอบเดียวหายหมด เดี๋ยวศูนย์กลับมาเริ่มใหม่อีกแล้ว เริ่มใหม่อีกแล้ว ทั้งที่ระบบเทรดก็ดีนะ เริ่มใหม่อีกแล้ว ไม่ได้อะไร นะครับ สมมุติคุณ MMD แต่ว่าคุณสมมุตินะคุณเป็นคนที่บริหารความเสี่ยงเล่นแต้มเท่า แล้วแบบว่าสามารถเสียได้10รอบต่อเนื่องประมาณนั้นน่ะแล้วจะแบบสมมุติคุณวางความเสี่ยงเอาไว้ที่เสีย10รอบต่อเนื่องถึงจะล้างพอร์ต แต่คุณเป็นคนที่ตื่นเต้นง่าย เจออะไรก็อยากจะเข้าไปหมด เจออะไรก็อยากเทรด มาทำให้คุณเทรดมั่ว พอเทรดมั่วมันก็ไม่ทำตามแผนแล้ว win rate ก็ลดลง จากปกติระบบเทรด win rate 70% เทรดมั่ว win rate เหลือ 20% นะครับ มันก็แพ้ต่อเนื่อง แพ้ต่อเนื่อง แพ้ต่อเนื่อง คุณอาจจะบอกผมว่าคุณก็ MM แล้วนะ แต่มันแพ้ต่อเนื่องขนาดนั้นนะ สุดท้ายมันก็เหลือศูนย์ เห็นภาพไหมครับ RR เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดคุณ RR ไม่ดีอะ ยกตัวอย่างเช่น แผนเทรดของผมมาที่ผมสอนไปในคลาส Forex 102 อ่านขาด chart pattern RR มาได้ตั้ง3ต่อ1นะ เห็นภาพป่ะ RR มาได้ตั้ง3ต่อ1แต่ถ้าเกิดคุณกลัวจะขาดทุนอย่างเงี้ย กลัวว่าได้กำไรแล้วกลัวเสียดาย กลัวมันมาปิด กลัวมันจะไม่ได้อะไร ปิดกำไรก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณได้กำไรน้อยกว่าแผนที่ควรจะเป็น มันก็ไม่ชนะตามแผนน่ะ มันจะเพี้ยนการเทรดมันจะพัง แทนที่จะได้กำไรเยอะก็ได้กำไรน้อย มันเพี้ยนทั้งระบบเลย ดังนั้นแล้วการเทรดไม่มีอะไรยากครับ สิ่งที่ทำให้มันยากอะคือความคิดเราเอง เรามันความคิดซับซ้อน พอตอนแรกก็มั่นใจกดออเดอร์ พอไปนั่งจ้องดูไปดูมาแม่งก็กังวล กังวลก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมางงไหม เคยเป็นอย่างนี้ป่ะแบบดูกราฟอยู่ดีคุณเห็นขึ้นคุณกด buy พอมันกำลังจะลงมาคุณก็คิดว่ามันไม่ขึ้นแล้ว cut buy ทิ้งแล้วคุณเปิดลงตาม พอมันลงไปนิดนึงแล้วมันเด้งกลับคุณก็งงว่าเอ๊ะมึงจะเอาทางไหนคุณ cut ทาง sell ทิ้งแล้วคุณก็เปิด buy ใหม่อีกรอบอย่างเงี้ยมันเป็นไปไปมามาสุดท้ายขาดทุนหมดเลย ใครเคยเป็นอย่างนี้บ้างพี่บอกหน่อยว่าเขา ดังนั้นคุณเชื่อผมนะผมทำมาหมดแล้ว จนผมตกผลึกว่าอ๋อ แม่งทำทุกอย่างเลยยกเว้นทำ3ข้อนี้ นะครับไหนใครเคยเป็นอย่างนี้บ้าง ทำมาหมดแล้วทำมาทุกอย่างแล้ว เหลือแค่3ข้อนี้ที่ยังไม่เคยทำพยายามจะทำแล้วแต่ทำไม่ได้สักทีหนึ่งชนะมันไม่ได้สักทีหนึ่ง ผมบอกเลยว่า3ข้อนี้คือ last boss ถ้าคุณชนะ3ข้อนี้ได้คุณ จบแล้วในเรื่องเกมการเทรดโอเคไหมชนะ3ข้อนี้ได้จบ การเทรดจะเป็นเรื่องเล็ก คุณจะคุมเงินได้ทั้งโลกแล้ว ถ้าชนะ3ข้อนี้ได้นะไม่กลัวขาดทุนแต่กลัวกำไรกลายเป็นขาดทุน ใช่เคยเป็นใครๆก็เป็น ผมเนี่ยก็เคยแบบว่า มันจะชน TP และอีกนิดเดียวจะชน TP เราก็อยากจะให้มันชน TP ใช่ป่ะสุดท้ายมันไม่ชนเว้ยแล้วมันก็ร่วงมาชน stop loss แบบ กำไรเป็นแสนอะถ้าปิดตอนนั้นได้กำไรเป็นแสน แต่เราไม่ปิดแม่งร่วงมาขาดทุนมันหัวร้อนถูกต้องไหมครับมันเป็นอย่างนั้นแก้ไขแบบนี้เชื่อผมแก้ไขแบบนี้คุณต้องรู้กระบวนการก่อนว่าถ้าเกิดคุณทำตามแผนน่ะ ต่อให้มันอีกนิดเดียวจะถึงแล้วมันร่วงลงมาขาดทุน คุณต้องปล่อยมัน ขาดทุนก็คือขาดทุนเลยแค่คุณต้องเข้าใจแบบนี้ว่ารู้ภาพรวมในระยะยาว ไหนคุณลองบอกผมดิแบบจากใจเลยนะว่าถ้าเกิดคุณทำตามแผนเป๊ะๆ TPSL ได้ ระยะยาวคุณชนะไหมแก้ได้ด้วยความเข้าใจครับมันต้องเข้าใจระยะยาวชนะไหมตอบผมดิถ้าสมมุตินะเป๊ะๆตามแผนเลยถ้าเรากดออเดอร์แล้วเราไม่ไปยุ่งอะไรกับมันเลยอาจจะมีเกือบถึง TP บ้างแล้วมันลงมาชน stop loss หรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นน่ะ แล้วไม่ไปยุ่งอะไรเลย คุณคิดว่าระยะยาวชนะไหม ชนไปเลยชนไปเลยและบริหารความเสี่ยงด้วยนะเล่นแบบแต้มเท่านะคุณคิดว่าอย่างเราจะแพ้10รอบติดเหรอถ้าเกิดเราทำตามแผนน่ะ ใช่ป่ะถ้าทำได้ก็รวยแล้วถูกต้องครับมันเป็นเพราะเราไม่ยอมศิโรราบกับแผน แค่นั้นเอง เราไม่ศิโรราบกับมันเราไม่ศิโรราบ สาเหตุที่ไม่ศิโรราบมันเป็นเพราะว่าในหัวเรายังมันเคลียร์ตัวเองไม่จบ จริง ผมมานั่งสังเกตตัวเองว่าทำไมผมยังไม่ศิโรราบกับแผนทั้งที่รู้ว่าแผนน่ะมันดีผมได้คำตอบอย่างนี้ มันเป็นเพราะเราคิดว่ามันมีหนทางอื่น ที่ดีกว่านี้ จริงเปล่า คุณยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดคุณปิดก่อนคุณกำไรนะและการปิดก่อนมันดีกว่าการทำตามแผน คุณยังคิดอย่างนี้อยู่ คุณกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าเอ๊ะอะไรดีกว่ากัน เจอหน้างานจริงปิดก่อน แล้วมันอาจจะดีกว่าก็ได้เพราะว่าปิดไปแล้วแล้ว มันได้เลยมันจะไม่ต้องเสี่ยงในเรื่องการชนขาดทุนนี่มันเขาเรียกว่ามันเป็นผลทางจิตวิทยาครับที่แบบมันให้อะไรบางอย่างกับคุณอยู่ในสิ่งนั้นแต่ ตอบตัวเองดีๆถ้าเกิดเราปิดก่อนแล้วมันดีจริง ป่านนี้แม่งรวยไปนานแล้วจริงป่ะใช่ไหมใช่ไหมถ้าปิดก่อนแล้วดีจริงป่านนี้รวยไปนานแล้วครับ แสดงว่ามันไม่ดี ปิดก่อนแล้วมันได้กำไรนั่นคือผลลัพธ์ในระยะสั้นเท่านั้น มันได้แค่วันนั้น จริงไหมมันได้แค่วันนั้นมันชนะแค่วันนั้น มันอาจชนะในสัปดาห์นั้น แต่ถ้ายังเป็นพฤติกรรมอย่างนั้นอยู่อะรายเดือนมันก็ไม่เหลือ รายเดือนมันก็ไม่ชนะเข้าใจแบบนี้ก่อนว่าคุณเข้าใจเกมการเทรดยังการเทรดเป็นเกมระยะสั้นหรือเป็นเกมระยะยาวเนี่ยคุณลองตอบผมดิถ้าคุณเข้าใจนะและโฟกัสตามนี้นะยังไงคุณก็บวกยังไงคุณก็ happy แหละการเทรดคือเกมระยะสั้นหรือเกมระยะยาวตอบผมมันคือเกมระยะยาวนะครับ แล้วคำถามก็คือแล้วมันยาวแค่ไหนการเทรดเป็นเกมระยะยาวยาวแค่ไหน เนี่ยบางคนก็ยาวมา3ปีแล้วนะ <laughs> กูเทรดมาเนี่ย3ปีแล้วบางคนก็5ปีแล้ว บางคนก็ปีหนึ่งปีครึ่ง คำถามคือมันยาวแค่ไหนตอบเลยมันก็คือมันก็ยาวอ่ะ ยาวทั้งชีวิตคุณอ่ะ จนกว่าคุณจะเลิกเทรดมันไป มันคือเกมระยะยาวนะครับ ดังนั้นมองยาวทุกคน จนกว่าจะเลิกถูกต้องมองระยะยาว อย่ามองผลลัพธ์ในระยะสั้น การที่เรากลัวการขาดทุนในวันนี้ นั่นแปลว่า เรากำลัง มองผลลัพธ์ในระยะสั้นโอเคไหม ทำตามแผนแล้วกลัวขาดทุนนั่นคือเรากำลังมองในระยะสั้นว่าถ้าเกิดฉันทำแล้วฉันขาดทุนฉันกลัว ลองมองยาวๆสิ ว่าถ้าเกิดคุณทำตามแผน ต่อเนื่อง3เดือนคุณคิดว่าคุณมีกำไรไหม มีกำไรปะถ้าเกิดคุณทำตามแผนได้ต่อเนื่อง3เดือนมีกำไรไหม แล้วปีนึงอะ มีกำไรไหมถ้าเกิดคุณทำตามแผนได้อย่างต่อเนื่อง เอาง่ายๆ1ปีมาลองนั่งคิดกันสมมุติว่าคุณมีทุน 10,000 ดอลลาร์แล้วคุณเนี่ยโอ้โหอยากจะเทรดเนี่ยอยากทำกำไรจาก 10,000 ดอลลาร์ให้ได้แบบให้ได้เดือนละ 10,000 20,000 ดอลลาร์ต่อเดือนเราเร่งเรามองผลลัพธ์ในระยะสั้นไงเราเลยเร่งเร่งมันเร่งการเทรดเร่งรอบเร่งรอบอยากได้เยอะๆอยากได้เยอะๆแต่ผลลัพธ์สิ้นเดือนเป็นไงครับ เหลือศูนย์เพราะว่ามันไปเจอรอบพลาดมันไปเจอแบบอารมณ์ที่ฉันไม่อยากแพ้ เลื่อน stop loss หนีบ้าง overtrade บ้าง over lot บ้าง ไม่เหลืออะไรเลยนี่คือการมองสั้น เร่งรอบไปแต่ถ้าเกิดคุณไว้ใจระบบมองยาวๆสิ เนี่ยลองดูสัก3เดือนถ้า3เดือนอ่ะคุณทำจาก 10,000 ดอลกลายเป็น 20,000 ดอลได้แบบนี้โอเคไหมอ่ะถ้าเกิดคุณทำตามแผน แล้วภายใน3เดือนจาก 10,000 กลายเป็น 20,000 ได้อย่างนี้ happy กว่าไหมปล่อยอ่ะตามแผนอ่ะชนไปเลยใช้ความคุ้มค่า ใช้การชนะด้วยได้ด้วยระบบก็ให้มันชนไป ตามนั้นอารมณ์เสียดายอ่ะผมเข้าใจ เนาะมันเสียดายเวลาเสียดายโอกาสเสียดายอะไรแบบนี้ แต่คุณเข้าใจอย่างนี้ครับลองเปรียบเทียบดูว่า ถ้าเกิดคุณเร่ง คุณเคยเร่งมันอยู่แล้ว ผลลัพธ์เดือนนี้คุณอาจจะได้เยอะแต่มันไม่สามารถอยู่ได้แบบยาวๆเลย ดังนั้นทำทำไม ใช่ป่ะเนี่ยเร่งอยากชนะอยากปิดก่อนอยากอะไร มันได้วันนั้นน่ะ แต่มันไม่สามารถชนะในเกมยาวได้มันไม่มีประโยชน์ นะครับดังนั้นคุณลองมองยาวๆมอง3เดือนมองปีนึง แล้วค่อยๆเทรดทำตามความเสี่ยงทำตามแผนไป มันโตของมันได้มันเป็นแบบนั้นเลย ดังนั้นสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ชนะนะครับคือเขาเร่งตัวเองและมองภาพในระยะสั้นเกินไป โอเคไหมเทรดเหมือนกับกลัวว่าเดือนอื่นจะไม่มี pattern ให้คุณเล่น เทรดราวกับว่าเดือนต่อไปกราฟมันจะเสียทรงแล้วกลัวไม่ได้เทรดอะไรประมาณนั้นน่ะ ตกผลึกหรือยังว่าตลาดมันมีไปตลอดชีวิต ตราบใดที่ยังมีผู้คน ผู้คนก็เทรดตราบใดที่คนยังเทรดอยู่จิตวิทยาการเทรดมันก็เดิมๆมันก็เล่น pattern เดิมๆหน้าที่เราครับจัดการความเสี่ยง และก็แค่ชนะใจตัวเองซะ ชนอย่างเดียว มองยาวๆครับ ไม่ต้องไปขิงกับใครไม่ต้องไปแข่งกับใคร มันเหมือนกับที่ผ่านมาเรา ดูการตลาดการเทรดอะไรพวกนี้เยอะใช่ป่ะแบบโชว์กำไรวันนั้นคนนี้บวกทุกวันได้ทุกวันได้ตลอด มันก็เร่งเร้าตัวเองอะเนาะอยากจะได้บ้างอยากจะอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้ว มันต้องมาทำแบบนี้ครับ ใครบวกทุกวันช่างเขาเก่งยินดีด้วย แต่คุณต้องรู้ตัวเองว่าเราเป็นนักเทรดสไตล์ไหนเราเหมาะกับอะไรอารมณ์เราเป็นยังไงบ้าง control ตัวเองให้ได้มองผลลัพธ์ในระยะยาว คุณจะรวยมาก แต่ใครเข้าใจพิมพ์บอกหน่อยว่าเข้าใจ นี่ระยะยาวชนะแน่นอนถูกต้องใครรู้บ้างเนี่ยว่าระยะยาวชนะแน่นอนไม่ต้องเร่งโตเรื่อยๆค่อยๆโตค่อยๆโตเนาะเกมนี้มันมีเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องอย่าไปเร่งเวลามันโตแน่ ดังนั้นเอาไงดีกับการเทรดใครที่แบบว่าเทรดอย่างเดียวอย่างเงี้ย มันจะเบื่อใช่ไหมแล้วมันอยากจะจ้องกราฟมันอยากที่จะ กดออเดอร์มันอยากจะเล่นอะไรไปเรื่อยๆคุณต้องเข้าใจอะว่าอ๋อ มันไม่ใช่ต้องมาเล่นตลอด เล่นตลอดมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะชนะตลอดจริงป่ะ เล่นแบบมีคุณภาพ นะคุณก็ต้องเรียนรู้ว่าจังหวะไหนมันชนะได้จังหวะไหนมันชนะไม่ได้นะครับ และถ้าเกิดว่าใครที่มาฟังไลฟ์นี้แล้วยังไม่มีคลาสเรียนนะผมแนะนำ2คลาสนี้ Retest Scalping จับจังหวะเทรดแบบว่าแม่นๆที่ผมใช้นะครับเนี่ยและหลายๆคนก็ TP แบบง่ายๆสบายๆนะอยากให้มาเรียนนะ Retest Scalping เป็นระบบที่วาง pending order ได้เลย ตั้ง pending order TPSL และจบ win rate สูง ทำกำไรได้ง่ายนะครับส่วนอีกคลาสนึงนะครับคลาส Forex 102 อ่านขาด chart pattern คลาสนี้เราจะสอน pattern ทั้งหมดให้กับคุณเนาะแล้วก็เป็น pattern ที่ดีมาก pattern ที่สวยสามารถทำ RR ได้3ต่อ1ด้วยเป็นอะไรที่ถ้าเกิดคุณได้เทรดเนี่ยมันจะเกิดความคุ้มค่า แล้ว win rate สูง แค่คุณทำตามแผนแบบนี้แล้วก็ชัดเจนใน pattern คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีกำไรแบบยั่งยืน ใครที่อยากจะยั่งยืนแบบนี้นะครับ อยากให้ได้มาเรียนด้วยกันนะ ใครสนใจคลาสเรียนดีๆแบบนี้นะครับ ติดต่อได้เลยที่ Line @ชนะกันนะครับดีจริง2คลาสเนี่ยสุดยอดมากๆ และอยากให้มาตรงนี้ด้วยนะเนี่ยใครมีทุนเทรดนะแล้วก็มีทุนเรียนนะครับมา3คลาสนี้เนาะ Forex 102 Retest Scalping แล้วก็คลาส Backtest นะครับคลาส Backtest มาทำให้คุณได้ฝึกฝนตัวเอง ถ้าเกิดว่าเนี่ยคุณว่างๆจากการเทรดเนี่ยคุณก็ต้องมานั่ง Backtest นั่งฝึกฝนตัวเอง คุณจะคม คุณจะมีกำไรได้อย่างดี นะมาฝึกฝนกันตรงนี้เลยนะครับ3คลาสนี้ราคารวมอยู่ที่ 31,900 บาท คุณสามารถผ่อน 0% ได้ 10 เดือน ถ้าเกิดมีบัตรเครดิตนะครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าระบบการเทรดมันมีเยอะมาก มีเต็มไปหมดจักรวาล ไม่ว่าจะ indicator ท่านั้นท่านี้เต็มไปหมด คือทุกท่าดีหมด คุณต้องเข้าใจแบบนี้นะมันดีหมด แต่มันอยู่ที่ว่าคุณ จะหยุดแล้วหรือยัง ถ้าเกิดคุณยังไม่หยุดตามหา คุณจะตามหาไปเรื่อยๆ ตามหาไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันก็จะเป็นคนที่มีแต่เทคนิคเต็มหัว แต่ไม่ลงมือทำสักที แก่นการเทรดผมบอกกันนะ มันคือการ MM win rate แล้วก็มี RR นะครับ และสุดท้ายคือชนะใจตัวเองซะ จบ นี่คือแก่นการเทรด คุณจะเทรดได้แล้ว ไม่ว่าจะเทรดท่าไหน ชนะใจตัวเองได้ ทำตามแผนได้ ระบบเทรดดี win rate คุ้ม มันจบ มันกำไร นะ อยู่ที่คุณแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็สมัครเรียนตรงนี้ได้เลย ใครที่ตอนนี้มีระบบเทรดแต่ว่ายังรู้สึกว่ามันจะดีพอไหม มาลงตรงนี้ครับ 3 คลาสตรงนี้ ที่เหลือก็อยู่ที่พัฒนาตัวเอง พัฒนา mindset ตัวเอง และฝึกฝนทำตามแผนให้ได้ นะ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่รอดในตลาดการเทรดนะครับ ถ้า1ต่อ1ยังสบายเลยครับ1ต่อ1ยังไม่แพ้เลย แต่ต้องเรียนรู้และฝึกฝนอยู่เรื่อยๆ ถูกต้องนะครับ ใช่ในคลาส Retest Scalping เนาะผมสอนเนี่ยทำ RR 1ต่อ1ใช่ป่ะ เนื่องจาก มัน win rate สูงอะคุณสามารถเล่นแบบทบทวีได้ แต่ใครที่ไม่ทบทวีและอยากจะเล่นแต้มเท่าต่อไปก็ได้ครับ มันเป็นการการันตีอยู่แล้ว ว่าถ้าเกิดคุณทำตามแผนแล้วคุณไม่มั่วนะ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าแล้วคุณไม่มั่วนะ ถ้าเกิดคุณเล่นแบบอย่างนั้นไปเรื่อยๆ มันอาจจะชนะ 7 แพ้ 3 สุดท้ายมันก็ยังเหลือกำไรอยู่ดี เราไปโฟกัสที่การเหลือ นะ แล้วมันจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ คุณจะเป็นเทรดเดอร์ 5% ที่รอดในตลาดนี้นะมีคนมากมายครับที่สรรหาวิธีการอยากจะรอด แต่เขาเพียงแค่ไม่รู้ว่าอะไรสำคัญแค่นั้นเอง อยากให้คุณเป็นคนหนึ่งที่เทรดรอดในตลาดนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ และอยากเทรดชนะเชื่อผมชนะกัน เจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เธอในใจ อยากเธอชนะเชื่อผมชนะกันชนะใจตัวเองมาเราจะไปด้วยกันสู่ฝันของเรา เราจะช้ามาถึงทุกวินาที